หาเรื่องเหรอวะ มองหน้า งูน <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับนะครับเกมนะครับ คุณหน้าคุณตา ไม่ได้นะฟังเพลงแนวโอเปร่าทีไรแล้วแบบ แม่งอยากจะร้องนะผมเคยคิดความคิดอยากจะร้องอย่างนี้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องเล่านะครับ เรามาดูเกม Ragnarok Online 2 กันดีกว่านะฮะ <coughs> ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับหน้านี้เลยนะฮะหน้าสร้างตัวละครครับสร้างตัวละครนะฮะ เรามาดูเลยว่าเป็นยังไงครับ สำหรับการสร้างตัวละครจะมีอาชีพทั้งหมด 4 อาชีพนะฮะก็ swordman อย่างที่รู้ๆกันนะครับ โจมตีสูงถึกนั่นเอง นะฮะ
Ready.
Magician โอ้โห ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ เปลี่ยนยังไม่ได้เหรอ จุงเบย
Ready.
Archer เย้ Archer นะฮะดูดีมีชาติตระกูลมากเลยนะครับแขนยาวข้างเดียว
Ready.
thief นะครับโจรนะครับเป็นอาชีพที่ผมชอบมากก็ น่าจะเล่นอาชีพนี้แหละ
Ready.
Ready พอง <laughs> acolyte นะครับ acolyte ก็คือนักบวชนั่นเองนะฮะ
Ready.
พลังโจมตีต่ำนะฮะแต่ว่าโจมตีรวดเร็วและ critical สูงนะครับ
Ready.
โจมตีช้าไอ้ช้าแต่โจมตี critical สูงนั่นเอง
Ready.
Magician ก็โจมตีแรงนะที่รู้ๆกัน
Ready.
I'm ready. I'm ready.
แอบโอ้โหชุด เย็ดเป็ด สลิวกิ้วเลยมึง จะเล่นเพราะชุดนี่แหละ หำ ขอดูชุดโจรก่อน
I'm ready.
เฮ้ยทำไมโจรชุดมันไม่ถลกหนังหัววะ
I'm ready. I'm ready.
ต้องเป็นโนเอลนะครับ
At last, is it my turn?
เผ่าพันธุ์เอ้ย อีเตี้ย อะไรอะ อัลต้า
Is it my turn?
It's my turn.
At last, is it my turn? Is it my turn? At last, is it my
It's my turn.
I'm ready.
turn?
I'm ready. I'm ready.
I'm ready. เฮ้ยเลือกอาชีพไปเลยตั้งแต่ต้นเหรอ อูตา มันใช่เหรอ โอ้โห
I'm ready. I'm ready.
I'm ready.
โอ้โห เสียง
At last! Is it my turn?
อลัง นี่คืออะไรอ่ะโจมตีระยะไกลซึ่งใช้เวทมนต์ประเภทคำสาปทำหน้าที่เป็น dealer ระยะประชิด เฉพาะ พื้นที่กว้างลดความสามารถของเป้าหมาย สวมเกราะเบาใช้ล็อตมือเดียว เป็นอาวุธ critical rate ต่ำ attack speed ช้า แต่ว่ามี attack ที่รุนแรงและหลากหลาย แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวป่วนนะฮะ ขอดูหน่อย ผมก็แพ้อะไรตัวเล็กๆก็ดิ แต่มีเขาเลยนะ น่าสนใจ ทำไมต้องใส่วะ
I'm ready!
มา ผมก็ต้องเล่นอาชีพที่ผมแรกสำหรับเกม Ragnarok นะครับ online ภาคแรก ผมบอกเลยว่าอาชีพแรกที่ผมเล่นในโลก Ragnarok ก็คืออาชีพโจร เพราะว่า ผมชอบสไตล์มันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่พ้นแน่นอนเล่นอาชีพโจร และแน่นอนครับ mmorpg ย่อมาจากอะไรนะ Man Min Play Rolling Play Play Girl ครับประมาณว่า mmorpg แปลว่าผู้ชายทุกคนเล่นตัวผู้หญิงนะครับ นั่นแหละ ฉะนั้นเพศหญิงแน่นอน อันนี้คือ job อะไรวะ สร้างชุดเกราะเบา มันคือ job แบบประมาณว่า job เสริมปะ อะไร โอ้โหแฮ เยสเย็ดเพียก
Ready!
I'm ready!
I'm ready. โอเค อันนี้สร้างอาวุธ แล้วชุดเกราะได้ สร้างเกราะเบา ท่านสามารถใส่เกราะเบาและมีดสั้นเป็นอาวุธนะครับ เพราะฉะนั้นเอา รู้สึกว่าเพื่อนผมมีคนเล่นไม่เล่นเป็นเชฟไปแล้ว สร้างยาอุปกรณ์เวท เอาเป็นยาดีกว่าไหม น่าจะดู เยสผมสั้นนะมีสกุลลุนชาติ ครับผม ว้ามีปงปีเปียนะครับอุ้ยอันนี้ดูแบบเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวอ่ะดูแบบคล่องตัวดีวะ เนาะใช้ได้อยู่ เยสน่ารักอ่ะเนาะ มีหัวจะงอยงอกด้วยครับ เยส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  แน่นอนผมจะเอาทรงอะไรจะงอยงอกกันแหละ hair color แน่นอนครับ มันต้องแบบว่า แดงๆเขียวๆ นี่แหละครับแป๊ดอย่างนี้สีตานะฮะไอ้ตาเนี่ย eye style โอเค โอเค ไม่ได้ อัพประมาณนี้ Eye color ตาสีแดงนี่ครับ โชว์ เยี่ยม เย้อันนี้ก็อะไรเนี่ย ฮะ ดูมึนๆปะ ดูโกรธมากเลย อันนี้แก้มป่องอ่ะโอ้โห นี่เศร้าอ่ะ ดูหนังไซมา อ๋ออ๋อ อ๋อเชื่ออ๋อเจ้า เฮ้ย ปองปอง นี่ต้องสไตล์มึนๆ งงๆ
I'm ready.
ไม่
I'm ready.
ไม่
I'm ready.
ไม่
I'm ready.
I'm ready.
ไม่
I'm ready.
ไม่ เมื่อกี้
I'm ready.
I'm ready.
I'm ready อันนี้แหละ โอ้ยเฟี้ยวเงาะ กระเทาะเป็ด ชื่ออะไรดี เฮ้ย รู้สึกว่าสีผมมันไอ้นั่นไป นะครับ มาตัดสินใจช่วงท้าย นี่แหละ ปิดปี๊ดเลย ชื่อเป็น น้องอะไรดี น้องเดียน <laughs> น้องเดียน ไอ้เหี้ย น้องเดียนนะครับ ชื่อน้องเดียน name check ไม่มีแน่นอน ถ้ามีก็มึงก็สิ้นคิดแบบกูละ นะฮะ create character น้องเดียนเข้าสู่เกมแล้วครับ มาดิวะ เยสดูท่าชักมีดซะก่อนนะครับ น้องนี่ <laughs> น้องเดียน เหี้ยน้องเดียน คิดชื่อได้ไงวะ นี่คืออะไร เอาไม่ได้กดเลย กลุ่ม โอเคฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่า อันนี้คือ first play เริ่มต้นเลยทีเดียวว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวน้องเดียนจะพาไปชม นะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
Peace on the continent of Midgard was disrupted by the goddess of destruction, Freya.
เอาเถอะ
Numerous heroes of Midgard stood against the demons summoned by Freya.
ไม่ได้เปิดซับด้วย
And after a series of cataclysmic battles, Freya was finally sealed in the world of Vanaheim.
ได้เข้าไป สู้กับ นาง อะไรอะเกอิชาตัวนี้
300 years after the Day of Destruction, known as the Day of Despair,
300 ปีหลังจาก วันที่ถูกทำลายล้าง
children are abducted from all over the kingdom of Rune Midgards.
ชาวบ้านถูกคุม ขัง มีจุดดำๆขึ้นกลางจอ
An investigation discovered the culprit to be the Phrajanity,
กองทัพ
the followers of the goddess Freya.
รอยสัก มารับสัก ที่หมู่บ้าน
Reinhard, the king of Rune Midgards, ordered the Prontera Knights to exterminate the Phrajanity and rescue the children.
ไลออนฮาร์ด ราชา เอาโล่ มากันโล่แตก โง่ไง
The Knights raid the Phrajanity research facility and battle monsters of the Phrajaniti's design.
มาสเตอร์ได้กล่าวว่า ทำไมไม่ใช้โล่ชิริว เราก็เลยบอกไปว่า
After a difficult battle,
โล่ชิริวแม่งกากกว่าอีก
they succeed in rescuing the children. Zerus Hyperion,
อ่าฮะ
the hope of the Knightage,
ครับผม
decides to raise the orphans who have lost their homes.
เราได้ สร้างเด็กๆขึ้นมาจากการขย้อน
The children possess the power of the heart of Ymir within them.
เด็กพวก นี้มีพลัง หัวใจที่ดี
What will they bring upon the continent of Midgard?
โอเค10 ปีต่อมา อุตะ อันหยังอะ อุตะ Congratulations ได้รับไอเทม Cape of Phantom One
Can I help you with something?
โอเค เจ้าสำเร็จการศึกษา เราทั้งคู่ไม่สามารถจับ poring ได้หนีขึ้นมา โอ้โห poring ตัวเดียวมึงหนีขึ้นเขาเลยเหรอวะ โอเค
Can I help you with something?
เอา new day นะครับ ไปฆ่า poring กันดีกว่า โอเค น้อง guardian นะครับ เดี๋ยวน้อง guardian จะรู้เลยนะ
What is it?
อ่าฮะ complete ทำ quest ก่อนนะฮะ การต่อสู้พื้นฐานคลิกขวาเหรอ ทำไมไม่คลิกซ้ายเหรอ อ๋อ คลิกซ้ายว่าปรับมุมกล้องว่างั้น มา ฟันแม่ง ฟัน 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 โอ้ย double tap นี่ว่ะ เฮ้ยโอ้ย นี่โจรหรืออะไรเนี่ย ทำไงอะ มีค้นศพด้วย <laughs> เจโรปี้ ไอเทมในตำนาน ชิบหอย ฟัน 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 ฟันดิวะ โอ้ย กระโดดทัน นะครับ ฟัน เยี่ยม ค้นศพ เจโรปี้ ไอเทมในตำนาน ครับผม อันนี้คือตัวอะไรนะ Baby Poring โดน poring ฆ่าตายนะ poring Bastard คณะบดีขอให้ข้าจัดการ Baby poring ที่นี่ แต่มันแข็ง นี่มันแข็งแกร่งเหรอเนี่ย โอเค มันแค่นี้แข็งแกร่งเหรอครับ แข็งแกร่งอะไร เสียบ เสียบ เสียบดิวะ เสียบ แทงไว้ แทง แทง แทงเข้าไปนะครับ โอเคฮะ แม่ แค่นี้สู้ไม่ได้ นี่มันคืออะไรวะ ฟัน แทง กระโดด นี่สุดยอด skill อะไรวะ hiding อ๋อ นี่ skill พื้นฐานเลยตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เฮ้ย แจมวะ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคฮะ นี่เป็น skill Deadly Blow double attack โอเคหัว ครับผม นี่ quest กูเสร็จยังวะ ฟันเข้าไป น้องเดี้ยนกู อย่านะน้องเดี้ยนเอ้ยเฮ้ยเก่งเก่ง <laughs> ฆ่า poring ไม่ตายเลย ครับผม เฮ้ยผมไม่ชินกับการคลิกขวาแล้วก็เดินว่ะ โอเค
You looking for me?
วัยรุ่นทรงพลัง อ๋อฮะกลับมารายงานคณบดี โอเคได้เลยแล้วคณบดีอยู่ไหนนะ คณบดีเจ้าอยู่ไหน ต้องเช็ค map โอ้แผนที่เยี่ยมไม่ใช่แผน quest เต็มเบยวะ มาครับ ฟาดทีหนึ่ง double attack แทงเข้าไป แทงเข้าไป โจมตีพื้นฐานนะฮะ เดี๋ยวเช็คก่อนเลยว่ายังไงครับ โจมตีมีแตะจมูกด้วยอ๋ออันนี้เป็นพวก emoticon สินะ เฮ้ท่าน่ารักอ่ะ น่ารักจุงเบย ขอดูท่าก่อน ไหนโกด โอ้โหโกดยังน่ารักอ่ะ ขอแตะจมูกทีนึง มันไม่ได้แตะแล้วมันควานแล้ว <laughs> นี่สาบานได้มาแตะ โหตบมือยังน่ารักเลยเราต้องการคุณ เยิบที อาชิงเคสน่ารักใช่ไหมเลย ไม่ต้องเล่นแล้ว อีโมเล่นดีกว่าอุตกใจอุตะ อุตะ อุตะ ไอ้ยะ เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห ลาก่อน bye bye ตัววีปิ้ง น่ารักว่ะ พุ่งชนเป้าหมายไว้พุ่งชนสับสนนี่มันเมาแล้ว มานี่ โอ้โหเรียกอย่างนี้ เป็นกูพุ่งเข้าหานมเลยอะ แรงกันไกล กันไกลกระดาษงุนงิด นี่งุนงิดแล้วใช่ไหม ไปให้พ้น ไปไปโอเค โบกมือสวัสดีอันยอง อันนี้คืออะไรอะเซต ให้อาริกาโตโกซามัส แสดงความสุขโอเคครับคำนั้นอย่างสง่า งอ เฟี้ยวเงาะ จูบ ไอ้ยะ จูบมือ สนุกสนาน บ้าบอคอแตก นี่บ้าแล้วใช่ไหมเนี่ย น่ารักขนาดนี้ตัวละครใครวะ ยิ้มมันขำแล้วเฮ้ย ยิ้มจังๆนี่มันไอ กำปั้นมังกร โอ้โหนี่มันโชลิวเคนฮาโดเคน เฮ้ยอีโมเยอะมากอ่ะเยอะจนแบบ ไม่ชอบโอ้โหถอยอย่างนี้สิ้นหวัง <laughs> สิ้นหวัง สิ้นหวังได้ดีมากโอเคโอเค มีอาเมนด้วย อาเมนขอพรแบบชาวพุทธ นี่มันไหว้ครับผม อีดวงนี้มาขวางอีโม ดูถูก สกิด นี่มันไม่ใช่สกิดไม่ใช่หรือ การโห่หิ้ว การร้องขอความโอ้โหใส่นม ใส่นมเยอะๆ ใส่ไข่ด้วยนะได้โปรดขอร้อง ขอร้อง คำนับอย่างมาก โอ้โหโอเคครับผมทักทายเขินอายกลัวไอ้ยะเกา เขิน เสียใจ เศร้าใจ สำหรับพูดคุยโอ้โหนี่มันเตรียมสำหรับสู้แล้ว เฮ้ยอีโมเยอะมากคุณเยอะแบบ เยอะอลังอะครับ ท่าทางชั่วร้าย โอ้โหทำท่าอย่างนี้ ทำท่าอย่างนี้มันน่า ไป เดี๋ยวมาผมขอไปเยี่ยมตัวละครแป๊บ โอเคมี quest อะไรอีกอ๋อมีอันที่2ด้วยนะรู้สึกว่าจะได้กางเกงมาเมื่อกี้ ได้อะไรมาโอ้ยเยอะแยะว่ะมากมากมากมาย ครับผม กางเกงนี่เลเวล5นะฮะ ชิมิมีการ์ดด้วยนะการ์ดรู้สึกว่าจะใส่กับตัวเพิ่มความสามารถนะครับ งูน โอเคอย่างนู้น ปะ มันมีชุดไอตอนแรกที่มันให้เลือกอาชีพเสริมอะเราสามารถใส่ชุดอาชีพเสริมไปด้วยนะครับอันเนี้ย เฟี้ยวงอปะล่ะ ไงล่ะโอ้โหนมเป็นนม งอเลยน้อง เจอน้องเดี้ยนเข้าไปใครๆก็ต้องชอบ มาครับ นมเธอสู้นมฉันไม่ได้ หรอก
Are you taking your lesson serious?
โอเค I care with you what the fuck จ้ะ
Are you taking your lesson serious?
กูก็ซีเรียสกับมึงนะเนี่ย
Are you taking your lesson serious?
I will จะ serious ครับผม โอเคน้องเดี้ยนนะฮะ กับผมทรงจะปอย เดี๋ยวจะลองไปทำ quest ดูก่อนนะครับ
What brings you here?
โอเค นะผมว่ามันได้บรรยากาศเกมเก่าๆเลยนะอย่างเกม Ragnarok นะแต่ว่า รู้สึกว่ามันดูแบบ ลื่นลมอ่ะเดี๋ยวต้องช่วงหลังเนี่ยต้องลองไปลง dungeon ดูนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เลยนะครับ ตอนนี้เรายังได้เดินแค่เดินอยู่ในป่าเนี่ยนะ รู้สึกเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ This heart poring What the fuck poring โอ้โหเสียงกับตัวนี่ไม่เข้ากันเลย
What is it?
เจอหน่อยไหม เอ้า อันนี้ NPC เหรอ กำ นึกว่า monster กำจัด poring โอ้โหนี่กูเก่งขนาดนี้แล้วให้จะกำจัด poring รู้เลยนะ รู้เลยรู้เลยรู้เลย รู้เลย กระโดด ไม่เหลือเยื่อใย ไม่เหลือเยื่อใยไม่เหลือเยื่อใยไม่เหลือเยื่อใย ชีวิต โหดปะล่ะ โหดกับ poring อ่ะ เขาเรียกว่าโหดกับ monster ที่ไม่มีชีวิต กระโดด ไม่เหลือเยื่อใยครับผม ครบยังล่ะ ไปรายงานโซเฟีย โซฟี่มันชื่อโซเฟียหรือโซฟีโซฟีแผนกระชับ
Looking for me?
level up ต่อหน้าต่อตากูเลย ครับผม กำจัดพัวโอ้โหสองคนรวด ไม่เกรงใจเลยนะ พัวโพลิง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมาสเตอร์ลิงว่ะ เฮ้ยไฟก่อนดีกว่าไหม ใครเปิดมึงมารอเปิดใช่ไหมอีดวก มึงเป็นโจรนะมึงกดตีรัวๆมึงก็ชนะแล้วมานี่ รัวครับผม ครับผมครับผม ครับผมดาบกากบาทครับผมครับผม กระโดด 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 กระโดดเมื่อย ครับผมครับผม ครับผม มึนมึนมึนแตกโพ ตัวไรนะ หุยได้ถุงมือด้วย Quest Starter มี quest ด้วยวะ มึงเป็น poring อะไรทำไมใส่ที่ปิดปากแล้วเกี่ยวอะไรหูก็ไม่มีหูก็ไม่มี หูก็ไม่มีหูก็ไม่มี ครับผม ไอ้มาสเตอร์ลิงมึงเกะกะมึงเกะกะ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  เกะกะ งุนงิดงุนงิดงุนงิด งุนงิด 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 มึงเกะกะมากมาสเตอร์ลิง เกะกะรู้ตัวรู้ตัวไหม รู้ตัวไหม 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 แตกสลายไปซะ เหนื่อยชิบหาย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มันคือใครอะ ทำไมมีหำบินอยู่ข้างบนด้วย VPN Mix Club BJT อันนี้คือโลโก้กิวเหรออลังงี้เลยเหรอ มึงใหญ่ไปเปล่า ครับผม ตายซะ นั่นไง Mission Complete ท่านผู้ชมเหน็ดเหนื่อยจาก poring นะ เดี๋ยว เรามาเจอคลิปต่อไปสำหรับ Ragnarok Online 2 นะฮะ The Legend of the Second นะครับ เราเจอกันใหม่กับน้อง guardian นะฮะ ก่อนจากเราต้อง ก่อนจากกัน เธอเอา poring ไว้ก่อน แล้วมัน emo ตรงไหนวะกูลืมแล้ว นี่ไง หัวเราะหัวเราะ ลืมอวยพร เยี่ยม แล้วเจอกันใหม่ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ เยี่ยม ไม่ชัดยังไม่ชัดพอใช่ไหม แล้วเจอกันใหม่ครับผม เยี่ยม เต้นรำดิ โอ้โห เกิดอารมณ์ ครับผม โอ้โห เอวเป็น โอ้โห ดูท่า โอ้โห เยี่ยม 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 ไปแล้ว แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย เฮ้ย quest กำจัด poring กันเลย ให้เราไป fight อะไรกัน ถ้าทำมาตาลิงแล้วเหรอ ทำมันเป็นใส่วงใส่แว่น ครับผม นะฮะกำจัดมาตาลิง อ๋อให้ไปล่าบอสนะครับโอ้เรา fight มาแล้วอ่ะ ขอโทษด้วย แต่ถ้าให้ล่าอีกรอบนึง มาเจอกันครับมาตาลิงโอ้ยอีนั่นตัวอะไรวะเนี่ย น่ากลัวจุง เดี๋ยวก่อน I'm coming เราต้องไปอย่างเงียบๆนะครับ ใส่ก่อน ใส่ก่อน มา มา ครับผม กระโดดสองฉับ กระโดดสองฉับ ดาบกากบาทพิฆาตครับผม มา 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 อีกรอบหนึ่ง กระโดดที่หนึ่งก้าชัว ดาบกางเขนพิฆาต อี ไม่ได้ quest ตลอดเลย รายงานมายังโซเฟีย อะไร เอาวิ่งวิ่งวิ่ง หายวิ่ง นักธนูนี่มันก็ดีนะยิงโคตรไกลเลย อูตาน่ารัก ขอดมหน่อย ขอดมนิดนึงนะครับน่ารักดี
Yes.
โหแต่เสียงมึงเดี๋ยวก่อนนะ นี่เสียงเหรอวะ
Looking for me?
โอ้โหหน้าอย่าง ดูดิคุณดูหน้าอย่างแจ่ม
What is it?
นี่เสียงเหรอเนี่ย
What is it?
ไม่กล่องเสียงพังก็มึงเป็นกระเทยนะครับ งูน
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอคุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย